ลูกค้ารับอะไรดีคะ ไอติมไหมคะ
ไอติม
ไอติมนะคะ คุณลูกค้ามายืนฝั่งนี้ค่ะ มายืนทางนี้ค่ะ เป็นลูกค้านะคะ คุณลูกค้าไอติม เอากี่บาทคะ
เอาดีกว่า
เอา10 บาทเหรอคะ ใส่ถั่วไหมคะ
ครับ
ใส่ถั่วไหมคะ
ใส่ถั่ว
ใส่ถั่วด้วยนะคะวางตรงนี้นะคะ ใส่นมอะไรคะ ทางร้านเรามีโปรโมชั่น มีนมวัว นมหมี นมควาย แล้วก็นมม้าค่ะ ลูกค้าใส่นมอะไรคะ
นมม้า
ใส่นมม้านะคะ เดี๋ยวแม่ค้าใส่นมม้าให้ ใส่นมอะไรอีกคะ ใส่นมหมีเหรอคะ อ้าว ลูกค้าบีบเองเลยค่ะ โอ้โห เต็มถ้วยแล้ว
ได้
โอเค ได้ไหมคะ แถมให้อีกหนึ่งสกู๊ปนะคะ
สกู๊ป
ค่ะ จ่ายบัตรนะคะ คุณลูกค้ากดสมาชิกด้วยค่ะ กดเลขสมาชิกด้วย จ่ายบัตรนะคะ บัตรลูกค้าติดลบค่ะ ได้ใช้หนี้บัตรหรือเปล่าคะเนี่ย